ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข้างๆสนามเอ็ดวัน โอ้โห เนาะในนัดนี้มันเดือดดาลสุดๆในนัดที่ว่าทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียเนาะถือว่าสุดจัดสุดจริงไปเลยครับสำหรับทีมชาติไทยของพวกเฮาเนาะ ในนัดแรกเนาะได้ไปเยือนหลังเหย้าของทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติมาเลเซียเอาชนะทีมชาติไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์สุดท้ายเข้ามาในหลังเหย้าของทีมชาติไทย ทีมชาติไทยสามารถตอกฝาโลงได้สำเร็จในเกมนี้ ทีมชาติไทยสามารถตอกฝาโลงมาเลเซียได้ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตสุดๆไปเลย อ่า พักเบรกจักหน่อยเนาะขอโฆษณาจักหน่อย ข้างๆสนามเอ็ดวันนาทีแห่งนี้เป็นช่องแรกในประเทศลาวที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารการกีฬาในประเทศลาวและต่างประเทศ และข้างๆสนามเอ็ดวันนาทีแห่งนี้เป็นช่องแรกในประเทศลาวที่เขียนภาษาไทยว่าข้างๆสนามเอ็ดวัน เป็นยังไงก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe ให้กับข้างๆสนามเอ็ดวันเพราะนาทีแห่งนี้จะมีการอัปเดตข่าวสารการกีฬาอยู่เป็นประจำอ่าซึ่งในรอบห้องเจ้าอาเซียนนี้มันได้จบลงไปแล้วเนาะก็คืออย่างที่บาบูมกล่าวมาก่อนหน้านี้เนาะว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติ มาเลเซียไปได้โดยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ในเกมในนัดที่สองเนาะซึ่งในนัดก่อนหน้านั้น ทีมชาติมาเลเซียสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และมาในนัดที่สองทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปเอาชนะมาเลเซียไปได้เนาะถึงถ้าสิให้ได้รวมๆในสองนัดในรอบห้องชนะเลิศในการถือว่าเป็นสกอร์มาเลเซียได้หนึ่งประตูทีมชาติไทยได้ไปสามประตูก็คือว่าทีมชาติไทยเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติเวียดนามได้สำเร็จเนาะซึ่งฝั่งทีมชาติเวียดนามเนาะคู่แข่งคู่สิงศึกเจ้าอาเซียนถ้วยอาเซียนของทีมชาติไทยในปีนี้นั้น ทีมชาติเวียดนามก็ถือได้ว่าสร้างผลงานเอาไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์สำหรับปีนี้เนาะ ในรอบห้องชนะเลิศนั้นไล่เฉพาะในรอบห้องชนะเลิศนะทีมชาติเวียดนามบุกไปเสมอที่รังเหย้าของทีมชาติทีมชาติอินโดนีเซียศูนย์ประตูต่อศูนย์และได้มาชนะที่บ้านของตัวเองที่รังเหย้าของตัวเองโดยการชนะอินโดนีเซียไปได้โดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวสำหรับทีมชาติเวียดนามและเฮาก็ได้ฮู้และเป็นที่ฮู้กันทั่วๆกันไปแล้วนะว่าคู่ชิงเจ้าอาเซียนคู่ชิงถ้วยอาเซียนปีนี้นั้นทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามที่ได้โคจรมาพบเจอกันซึ่งเป็นอ่าทั้งสองทีมทั้งสองชาติที่ว่าที่หลายๆคนหลายๆชาติให้ความยอมรับว่าเป็นสองทีมที่เป็นเบอร์ต้นๆของภูมิภาคนี่เลยทีเดียวสำหรับทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามอาสำหรับทีมชาติเวียดนามเนาะที่เป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยที่เป็นคู่ชิงเจ้าอาเซียนของทีมชาติไทยในปีนี้นั้น ทีมชาติเวียดนามครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปแล้วถึงสองสมัยด้วยกัน สมัยแรกเนาะทีมชาติเวียดนามครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปในปี สองพันแปด และสมัยที่สองทีมชาติเวียดนามครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปในปี สองพันสิบแปด นั่นเอง และสำหรับทางฝั่งของทีมชาติไทยเนาะที่เป็นคู่แข่งคู่ชิงเจ้าอาเซียนของทีมชาติเวียดนามในปีนี้ พวกเขาครอบครองถ้วยใบนี้ไปถึง หก สมัยด้วยกันสำหรับทีมชาติไทย โดยสมัยแรกทีมชาติไทยครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนาะ สมัยที่สองทีมชาติไทยครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปในปี สองพัน และสมัยที่สามทีมชาติไทยครอบครองถ้วยอาเซียนใบนี้ไปในปี สองพันสอง สมัยที่สามปี สองพันสิบสี่ สมัยที่ห้าปี สองพันสิบหก และสมัยที่หกปี สองพันยี่สิบ นั่นเองสำหรับทีมชาติไทย และสำหรับในนัดชิงนั้นนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนที่อยากเห็นทั้งสองชาตินี่มาโคจรมาพบเจอกันในนัดชิงชนะเลิศในศึกเจ้าอาเซียนนี่เนาะสำหรับทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามก็ถืออย่างที่เก้าอย่างที่บาบูมก้าวมาก่อนนั่นนี่ว่าทั้งสองทีมนี้นั้นถือได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของภูมิภาคนี่ถือได้ว่าเป็นทีมอันดับต้นๆของภูมิภาคอาเซียนเลยก็ว่าได้สำหรับทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม มันเป็นภาพเป็นนัดที่หลายๆคนอยากเห็นอยากพบอยากเจออยากเบิ้งกับนัดชิงชนะเลิศแบบนี้กับทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามพบกันแบบนี้ มันน่าจะดูเดือดมันน่าจะมันมันน่าจะโอ้โหคิดมาแล้วก็ตื่นเต้นนะสำหรับทีมชาติทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเนาะโอ้โห สุดๆเลยแหละในนัดนี้เฮาล่อเบิ้งล่อลุ้นล่อเชียร์กันว่าไผซีได้ถ้วยใบนี้ไปครอบครองสำหรับในปีนี้กับถ้วยอาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง เนาะไผซีเป็นไผในปีนี้หรือจะเป็นทางทีมชาติเวียดนามที่ถ้วย หรือจะเป็นทางทีมชาติเวียดนามที่ได้ถ้วยใบนี้ไปครอบครองเป็นสมัยที่สาม หรือจะเป็นทางทีมชาติไทยที่ได้ถ้วยใบนี้ไปครอบครองเป็นสมัยที่เจ็ดเฮาก็รอเฮาก็ต้องรอลุ้นรอชมรอเชียร์กันไป ถึงวินาทีสุดท้าย เลยทีเดียวเนาะสำหรับศึกเจ้าอาเซียนในปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ และสำหรับในการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศเจ้าอาเซียนนี้เพิ่นจะทำการแข่งขันทั้งเบิดสองนัดด้วยกัน โดยในนัดแรกนี่เพิ่นจะทำการแข่งขันในวันที่ สิบสาม และในนัดที่สองเพิ่นจะทำการแข่งขันในวันที่ สิบหก ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะถ้าเป็นภาษาลาวกันในเดือนมังกรนี่ละและในวันที่ สิบสาม มกราคมนั้นเพิ่นจะทำการแข่งขันที่สนามมีดินน่าจะเป็นทีมชาติอ่าน่าน่าจะเป็นที่ประเทศเวียดนามเนาะและในนัดที่สองนั้นเพิ่นจะทำการแข่งขันวันที่ สิบหก มกราคมนั้นที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตที่ประเทศไทย และจังใดแฟนบ้านอย่างเฮาก็มารอลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมๆกันว่าในปีนี้ไผสิได้ถ้วยอาเซียนไปครอบครอง และไผสิได้ เป็นเจ้าอาเซียนสำหรับในปีนี้เนาะ เฮาก็มารอลุ้นรอเชียร์กันไปจนถึงวินาทีสุดท้ายพุ่นแหละ และนี่ก็คือข้างๆสนามเอ็ดวันที่จะมาอัปเดตข่าวสารการกีฬาให้ทุกท่านฟังในนาทีแห่งนี้ เป็นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับข้างๆสนามเอ็ดวัน และข้างๆสนามเอ็ดวันเป็นช่องข่าวกีฬาแรกในประเทศลาวที่อัปเดตข่าวสารการกีฬาอยู่เป็นประจำและเป็นช่องข่าวช่องแรกในประเทศลาวที่เขียนภาษาไทยว่าข้างๆสนามเอ็ดวันเป็นจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนำเนาะสำหรับมื้อนี้ทางข้างๆสนามเอ็ดวันต้องขอกล่าวคำว่าลาลงแล้ว